เสร็จแล้วครับ ใส่ตัวพาเมซานอีก ครั้งหนึ่งเพื่อให้ ให้ออกรสชาติยิ่งขึ้นครับ ครับ เป็นไงครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เพื่อนๆสามารถประยุกต์นำไม่ชอบเส้นสปาเกตตี้สามารถใช้เส้นอื่นได้ครับ เป็นเส้นมาม่าหรือ ส่วนเนื้อถ้าเกิดไม่ชอบ เบคอนอาจจะเป็นใส่กุ้ง ใส่ปลาใส่กุ้ง ใส่ไก่หรือใส่หมูแทนก็ได้ครับ ใส่เนื้อวัวก็ได้ ส่วน อ่า การ สามารถติดตาม การทำของผมได้ที่ทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีบางกำครับ สาขาธุรกิจอาหารได้ครับ ทำ อ๋อครับ ส่วนวิธีการสรุปนะไอ้การทำนะครับ ก็ มีอุปกรณ์ก็แค่นี้ครับ ก็คือการใส่ไข่แดง ใส่วิปปิ้งครีม แล้วก็เกลือพริกไทย แล้วแต่ แล้วแต่ความชอบเรานะครับ ว่าเราจะกินเค็มมากเค็มน้อยครับ ส่วนผมนั้นกินเค็มน้อยเพราะมันจะได้ความเค็มจากตัวพาร์เมซานอยู่แล้วครับ แล้วก็ใส่พริกไทยเพื่อเพิ่มรสชาติเผ็ดให้มันมันหน่อยครับ ให้มันออกความหอม แล้วก็ พาร์เมซานวิปปิ้งครีมเกลือใส่พาร์เมซานเกลือพริกไทยครับ เสร็จแล้วก็คลุกให้เข้ากันครับ ครับ ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ครับ